ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ผมจะเชื่อใจคุณได้ไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน เวลาที่ผมดูข่าวของในประเทศนะฮะ ผมมักจะรู้สึกตลอดเวลาเลยนะฮะว่า ข่าวที่เขานำเสนอเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้จริงๆหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะพวกข่าวลักเล็กขโมยน้อยนะฮะ กางเกงในหายบ้างนะฮะ หรือว่าแบบมีสัตว์เลื้อยคลานคลานเข้าบ้านบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลยนะฮะ แล้วก็หลายครั้งเนี่ยเราดูข่าวพวกลักเล็กขโมยน้อยนะฮะ หรือว่าข่าวของการโกงกันแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเองเนี่ยดูไปก็ไม่มีความสุขนะฮะ ดูแล้วก็รู้สึกว่าหดหู่เหลือเกินนะครับ ยังไม่นับนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเป็นคนที่เจอเรื่องราวแบบนั้นด้วยตัวเองเนี่ยชีวิตมันคงไม่มีความสุขแน่ๆเลย เสร็จแล้วนะฮะก็ตั้งคำถามนะฮะว่าสำนักข่าวประเทศอื่นนะฮะรายการโทรทัศน์ประเทศอื่นเนี่ยเขานำเสนอข่าวแบบบ้านเราหรือเปล่า ซึ่งผมแอบเดาเองนะฮะว่าก็ไม่น่าจะมีข่าวแบบนี้ในประเทศอื่นๆหลายๆประเทศนะฮะโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะอย่างประเทศในแถบสแกนดิเนเวียแบบนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ซึ่งตอนแรกนะฮะผมคิดว่ามันเกิดจากการที่เขามีเศรษฐกิจที่ดีนะฮะประชากรของเขาเนี่ยมีความร่ำรวยเขาถึงมีความสุขแต่หลังจากที่ผมไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วฐานะทางเศรษฐกิจนะฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่คนในประเทศเขามีความสุขครับมันมาจากการไว้เนื้อเชื่อใจกันมันมาจากดัชนีของความที่คนเราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อใจกันได้ยิ่งประเทศไหนเนี่ยคนเชื่อใจกันประเทศนั้นก็จะยิ่งมีความสุข เรื่องราวนี้จะจริงเท็จแค่ไหนนะฮะไปติดตามฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะมาจากอีกตอนหนึ่งนะครับของหนังสือที่ชื่อว่าไหนว่าเก่งไงทำไมไม่มีความสุขซึ่งเขียนโดยคุณราชรากุณาธานนะครับแล้วก็แปลโดยคุณไอริสาชั้นสิรินะครับในหนังสือตอนนี้นะฮะเขาเล่าให้ฟังนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะเขามีการทำการทดสอบนะครับว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยมีคนไว้เนื้อเชื่อใจกันมากแค่ไหนนะครับเขาก็มีการเอากระเป๋าสตางค์นะฮะซึ่งมีเงินเนี่ยหลงเหลืออยู่นะฮะไปวางทิ้งไว้ตามประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับแล้วก็ วัดสัดส่วนนะฮะของการที่กระเป๋าตังค์อันนั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับคืนมาสู่เจ้าของนะฮะโดยที่ของในกระเป๋าตังค์เนี่ยก็จะยังครบอยู่ด้วยนะครับก็ปรากฏว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเหล่านี้นะฮะพวกประเทศในแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนของการที่กระเป๋าสตางค์นะฮะพร้อมเงินในกระเป๋าเนี่ยกลับมาสู่เจ้าของมากกว่าซึ่งเขาก็เลยสรุปนะฮะว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่ทำให้คนในประเทศเหล่านี้มีความสุขเนี่ยก็เนื่องมาจากลักษณะนิสัยของพวกเขาเองนะฮะที่มันสร้างชุมชนที่น่าอยู่สร้างชุมชนที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ซึ่งเพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนนะฮะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยมันนำมาซึ่งความสุขได้ยังไงผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดถึงสถานการณ์นี้ตามผมไปนะครับเขาบอกว่าสมมุติว่าเราเนี่ยไปนั่งทานอาหารในร้านอาหารอยู่นะฮะ ตามตึกแถวก็ได้นะครับแล้วก็บรรยากาศที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือจะมีเด็กนะฮะหรือว่ามีคนแก่หรือว่าคนพิการเนี่ยเขาก็จะเอาของนะฮะเอาพวกอาหารพวงมาลัยนะฮะหรือว่าแบบ ลอตเตอรี่นะครับหรือว่าขนมขบเคี้ยวต่างๆทองม้วนอย่างเงี้ยนะฮะหอบหิ้วมานะฮะแล้วก็มาขอให้เราช่วยซื้อนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าเราก็อยากจะช่วยซื้อนะฮะแต่ว่าเรามีแบงค์พันอยู่ในมือนะครับไม่มีแบงค์ย่อยเลยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะหนู พี่ช่วยซื้อแล้วก็พี่มีแต่แบงค์พันหนูมีทอนไหมซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยก็อาจจะบอกว่าไม่มีทอนนะครับ เราก็จะต้องตัดสินใจนะฮะว่า เราเนี่ยจะทำยังไงนะครับระหว่างที่เราจะไม่ซื้อเลยนะฮะซึ่งเราก็อาจจะรู้สึกผิดนะฮะว่าโอ้เราไม่ได้ช่วยเด็กคนนี้นะฮะหรือไม่ได้ช่วยคนพิการคนนี้กับอีกทางนึงก็คือว่าเราจะให้เงินเขาไปนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยก็บอกว่าเขาจะไปหาเงินทอนมาให้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขาอาจจะหายไปเลยก็ได้นะฮะหรือว่าเขาอาจจะกลับมาก็ได้ ในสถานการณ์นี้เนี่ยเราจะตัดสินใจยังไงครับ อ่านะครับสำหรับหลายคนนะฮะที่อาจจะเป็นคนดีนะฮะก็ให้เงินเขาไปนะฮะระหว่างที่เขาหายไปนะเด็กคนนั้นหายไปเนี่ยต้องถามตัวเองต่อนะฮะว่าเราจะรู้สึกยังไง บางคนนะฮะอาจจะรู้สึกเฉยๆนะฉันก็นั่งกินอย่างอื่นนะฮะซดน้ำแกงซดก๋วยเตี๋ยวนะฮะรอไปนะฮะในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกระแวงนะฮะอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับเงินทอนหรือเปล่านะครับเพราะว่าพวงมาลัยยี่สิบบาทนะฮะให้แบงค์พันไปอีกเก้าร้อยแปดสิบเนี่ยเราจะได้ทอนไหม เขาบอกว่าถ้าเรามีความรู้สึกแบบนั้นนะฮะช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะมีความทุกข์นะฮะจากความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะครับซึ่งสิ่งนั้นเองนะฮะมันก็จะส่งผลให้ สุขภาพจิตของเราเนี่ยไม่แข็งแรง แต่ว่าทีนี้นะฮะลองนึกถึงอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าการที่เราไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นนะครับมันจะสร้างการแพร่ระบาดของการไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะแล้วมันจะเกิดสังคมที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างยั่งยืน เขายกตัวอย่างนะฮะอันนี้คนเขียนนะครับเขาเล่าถึงเหตุการณ์ของตัวเขาเองในตอนเด็กๆนะครับว่าตอนวัยเด็กของเขาเนี่ยเขามีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งนะฮะซึ่งเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยชอบสะสมสแตมป์มากนะครับแล้วเพื่อนบ้านคนนี้นะฮะก็มีสแตมป์ที่หลากหลายจากประเทศทั่วโลกเลยนะครับที่เขาเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะในขณะที่ตัวเขาเองก็สะสมสแตมป์เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีคอลเลกชันเนี่ยที่เยอะแยะมากมายเหมือนกับเพื่อนในวัยเด็กของเขา ผลปรากฏว่าวันหนึ่งนะฮะระหว่างที่ไปดูสแตมป์กันอยู่นะครับเพื่อนวัยเด็กของเขาเนี่ยก็บอกเขานะฮะว่า นี่นี่นายสามารถที่จะ เลือกสแตมป์ดวงไหนก็ได้นะที่นายชอบไปได้หนึ่งดวงฉันให้ ซึ่งตอนนั้นนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขารู้สึกตกใจมากนะฮะว่าเฮ้ย ยกให้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าสแตมป์ที่ เพื่อนของเขามีเนี่ยมันค่อนข้างหายากจริงๆนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็หยิบไปหนึ่งดวงนะครับซึ่งหลังจากวันนั้นเขาบอกนะฮะว่าการที่เด็กคนนั้นเอ่ยปากชวนให้เขาเลือกสแตมป์ดวงไหนก็ได้ไปหนึ่งดวงเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกดีกับเด็กคนนั้นมากๆนะฮะแล้วในวันถัดๆมานะครับเขาเองก็เป็นฝ่ายเอาสแตมป์ในคอลเลกชันของเขาเนี่ยไปให้เด็กคนนั้นเนี่ยเลือกเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยน เขาบอกว่านอกจากที่ต่างฝ่ายจะได้สแตมป์คนละหนึ่งดวงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้ก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะแล้วก็เขารู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเชื่อใจได้นะครับเพราะว่าแม้แต่ของที่หายากแล้วก็น่าหวงแหนแบบนี้เนี่ยเขายังหยิบยื่นมาให้เราได้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว ซึ่งความเชื่อใจนี้นะฮะนอกจากจะเกิดขึ้นในระดับบุคคลกับบุคคลแล้วนะครับเขาบอกว่ามันยังสามารถต่อยอดไปถึงองค์กรที่ใหญ่ขึ้นได้นะฮะอย่างมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากามาคิทเช่นนะฮะซึ่งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่าคนที่มาทานอาหารนี้นะฮะ จะสามารถทานอาหารได้ฟรีนะฮะในราคาศูนย์ดอลลาร์สหรัฐนะครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นนะฮะก็เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่มาทานก่อนหน้าแขกท่านนั้นเนี่ยได้จ่ายค่าอาหารให้กับแขกท่านนี้ไปแล้วเพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์นะครับของร้านที่บอกว่าคุณมาทานอาหารฟรีนะฮะเพราะว่ามีใครคนหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายเงินให้คุณไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอลูกค้าที่ได้ทานฟรีเขาก็จะรู้สึกประทับใจนะฮะแล้วก็อยากจะให้คนถัดไปเนี่ยได้ทานอาหารฟรีเหมือนกับเขานะครับเขาก็จะจ่ายเงินเอาไว้ให้สำหรับคนถัดไปเช่นกันนะฮะซึ่งจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะฮะไม่ได้มีข้อจำกัดเอาไว้ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่าถ้ากิจการนี้มาเปิดในเมืองไทยนะฮะร้านอาหารน่าจะเจ๊งแต่ว่าที่สหรัฐอเมริกานะฮะคนเนี่ยเขาจ่ายมากกว่าสิ่งที่เขาทานอีกนะฮะสุดท้ายเนี่ยร้านอาหารก็ได้กำไรไปนะครับ พูดถึงตรงนี้นะฮะทำให้ผมนึกถึงเพจ Facebook เพจหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าหอจุดยอจุดอจุดแล้วก็ for fun จุดนะฮะซึ่งเป็นเพจที่ คนที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเขามีเจตนาที่เขาจะเอาหนังสือที่เขามีนะครับมาแบ่งปันคนอื่นอ่านฟรีนะฮะกฎก็คือว่าเขาจะส่งหนังสือให้ฟรีๆเลยนะครับแต่ข้อแม้ก็คือว่าคนที่ได้รับหนังสือไปนะฮะหลังจากอ่านจบแล้วเนี่ยก็จะต้องส่งไปให้กับคนอื่นโดยที่เราจะต้องออกค่าส่งให้กับคนถัดไปนะฮะ ซึ่งผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะแม้ว่าสมาชิกในปัจจุบันจะยังมีไม่มากนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยได้เข้าไปใช้บริการแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าผมนะฮะขอสารภาพเลยผมเป็นคิวแรกนะฮะที่ได้หนังสือมานะครับแล้วก็ เจ้าของเพจนะฮะเขาส่งมาให้ฟรีจริงๆนะครับแต่ติดที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ส่งต่อเลยนะครับเพราะว่าผมยังอ่านหนังสือเล่มนั้นไม่จบเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยคนที่รอถัดไปด้วยนะฮะก็เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับจะพยายามรีบอ่านให้จบแล้วก็ส่งต่อนะฮะอย่าให้ผมนะฮะเป็นหนึ่งในตัวแปรนะฮะที่ทำให้ความไว้ใจในเพจนี้ไม่เกิดขึ้นนะฮะผมสัญญานะฮะว่าถ้าอ่านจบแล้วผมจะส่งต่อทันทีนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่ผมอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะว่าความเชื่อใจเนี่ยมันสามารถสร้างให้เกิดสังคมของความสุขได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณ เชื่อใจใครบ้างหรือยังครับ และตัวคุณเองเป็นที่น่าเชื่อใจบ้างหรือยังครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า trust takes years to build, seconds to break, and forever to repair. เราอาจต้องใช้เวลานับหลายปีในการสร้างความไว้ใจ แต่ว่าเราใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีในการทำลายมัน แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาชั่วกับชั่วกันในการที่จะซ่อมความไว้ใจหรือว่ากู้ความไว้ใจกลับคืนมา อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.